สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาทำการปะสายยางเรานะครับที่รั่วนะครับ ก็วิธีการปะเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ อุปกรณ์การปะของเราก็มีกาวนะครับ กาวที่เราใช้ติดท่อ พี วี ซี เรานะครับ แล้วก็จะมีมีดคัตเตอร์นะครับ แล้วก็จะมียางในรถจักรยานนะครับ นะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะตัดที่ปลายสายยางเราหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เพื่อที่จะมาปะนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะผ่าออกข้างหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไปสวมสายยางที่ขาดได้ง่ายๆนะครับ นะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วก็ผ่านะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ดตรงที่แผลให้สะอาดนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ทากาวเลยนะครับ แล้วก็ทาที่แผลนะครับหลังจากทานะครับ แล้วก็เอาส่วนที่เราตัดออกมาครอบลงไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับหรือเราจะใช้ยางรถจักรยานพันนะครับ เพื่อให้เขาแน่นนะ ให้เขากาวได้แนบสนิทนะครับ แล้วผมก็จะพันไว้ก่อนนะครับ ก็จะพันไว้ลักษณะนี้นะครับ พันเพื่อ ให้ สายยางสองชิ้นนี้เขาแนบสนิทกันเพื่อให้กาวได้เกาะ แน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาแห้งสักสิบนาทีนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดน้ำแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเช็คดู ตรงที่เราปะนะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ ไม่รั่ว ไม่ไหลออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถอด อ่า ยางในรถออกนะครับ ลองมาเช็คดูว่าเรา แน่นอยู่ไหมนะครับ ว่าน้ำจะ รั่วหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราทำการถอดแล้วนะครับ น้ำก็ไม่รั่วนะครับ ก็อยู่ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ